Audio Jungle.
นายบัณฑิตสมบูรณ์เพ็งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองบัวทองตำบลนาสนุ่นอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จัดประชุมชาวบ้านผู้นำชุมชนกรรมการหมู่บ้านจิตอาสาและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่ สิบเอ็ด เพื่อร่วมกันสร้างบ้านให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการได้แก่นายชูแท้ช้างอยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาสนุ่นอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาสนุ่นสนับสนุนงบประมาณสร้างบ้านจำนวน สองหมื่น บาทคณะกรรมการจิตอาสาผู้นำชุมชนและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกันซื้ออุปกรณ์การสร้างบ้านและค่าอาหารเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทโดยทุกฝ่ายได้ช่วยกันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และผู้สูงอายุพิการซึ่งอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกจนสำเร็จและเข้าอยู่อาศัยเป็นที่เรียบร้อย